คุณกำลังฟังเรื่องราวดีๆก่อนนอนจาก GodnightGoodnight ทาง CGNPodcast มีอาจารย์ท่านหนึ่งกล่าวว่า การเป็นคนมีน้ำใจไม่ได้ทำให้เราต้องสูญเสียอะไรไปเลย น่าแปลกไหมครับ ทั้งที่การมีน้ำใจมักมาควบคู่กับการเสียสละใช่ไหมครับ แล้วการที่ใครสักคนจะบอกว่าการเป็นคนมีน้ำใจไม่ได้ทำให้เราต้องเสียอะไรไป จะเป็นไปได้ยังไงครับ เป็นไปได้สิครับ เพราะเราจะเสียอะไรไปได้ยังไง ในเมื่อเราไม่ได้มีอะไรที่เป็นของเราตั้งแต่แรก พระเจ้าอยากให้เราคิดและมองแบบนี้มากกว่าการมองโดยถือเอาสิทธิ์ของตัวเองเป็นที่ตั้งครับ ไม่ใช่เพราะว่าพระเจ้าอยากเห็นเราเสียเปรียบ ไม่ใช่เพราะพระเจ้าเป็นเผด็จการ ไม่ใช่เพราะพระเจ้าหวงของครับ แต่เพราะพระเจ้าไม่อยากให้เรายึดติดกับอย่างอื่น มากกว่าการติดสนิทกับพระองค์นะสิครับ เพราะของทุกอย่างในโลกนี้มีวาระและมีเวลาของมันที่จะสูญสิ้นไปได้ แต่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงคงอยู่นิรันดร์ การที่เรามีน้ำใจจึงไม่ใช่การที่เรากำลังเสียเปรียบหรือต้องสูญเสียอะไรไปเลย แต่เป็นการที่เรายอมสละสิ่งที่เราเองก็ได้ยืมมาจากองค์พระผู้เป็นเจ้าเช่นกันครับ ผมเชื่อว่ามุมมองนี้น่าจะทำให้หลายๆคนมีมุมมองที่เปลี่ยนไปต่อข้อพระคัมภีร์ข้อนี้แน่นอนครับ คือข้อที่บอกว่า การให้เป็นเหตุให้เกิดความสุขยิ่งกว่าการรับ ใช่ไหมครับ เพราะที่ผ่านมาแม้แต่ตัวผมเองก็จะมองข้อนี้ว่า พระเจ้าสอนให้เราเอาของที่เป็นของเราไปยกให้กับคนอื่น นำไปมอบให้หรือบริจาคให้ใช่ไหมครับ แต่เมื่อเราได้รู้และยอมรับว่าไม่มีอะไรเป็นของเราเลยแม้แต่อย่างเดียว เพราะทุกสิ่งล้วนเป็นของพระเจ้า ท่าทีในการให้ของเราก็อาจจะเปลี่ยนตามไปด้วยครับ เพราะเราจะไม่มองว่าการมีน้ำใจและการเสียสละนั้น จะทำให้เราต้องสูญเสียอะไรไปเลย แต่เป็นเหมือนการที่เราส่งต่อการอวยพรจากพระเจ้าที่จะไปถึงคนอื่นๆได้ผ่านทางเราครับ เมื่อเราคิดแบบนี้ได้ เราก็กำลังเป็นคนที่พระเจ้าทรงใช้การได้ ผ่านความมีน้ำใจและการเสียสละนั่นเองครับ หวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะทำให้ผู้ฟังมีแรงบันดาลใจ มีความเข้าใจ และมีความยินดีที่จะเป็นผู้ให้ และมีน้ำใจได้มากขึ้นกว่าที่ผ่านมา เพราะผู้ฟังได้รู้แล้วนะครับ ว่าตั้งแต่แรกไม่มีอะไรที่เป็นของเราเลย และอย่าลืมแบ่งปันเรื่องราวดีๆแบบนี้กับเพื่อนและพี่น้องของคุณผู้ฟังด้วยนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรครับ แล้วกลับมาพบเรื่องราวดีๆก่อนนอนจาก GodnightGoodnight ได้ใหม่ ทุกคืนวันจันทร์ถึงวันศุกร์ทาง CGNPodcast สำหรับคืนนี้ Good Night ครับ